ข่าวล่ามาแรงแซงทางโค้งค่ะเรื่องเลี่ยงภาษีของดาราซุปตากันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม งานเข้าหยวนปิงเหยียนค่ะนักแสดงหน้าหวานมีรายงานอย่างเป็นทางการจากสำนักงานบริหารภาษีของรัฐ เรื่องการเลี่ยงภาษีของหยวนปิงเหยียนโดยระบุว่าพวกเขาได้เตือนเธอเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีในตอนแรก แต่เนื่องจากเธอนั้นไม่มีการแก้ไข พวกเขาจึงเปิดการสอบสวนใหม่ และก็พบว่าเธอนั้นหลบเลี่ยงภาษี รวมทั้งบริษัทในเครือด้วย หลังจากการสอบสวนพบว่าหยวนปิงเหยียนไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีตามกฎหมายสำหรับค่าตอบแทนแรงงานบางส่วนของเธอ และจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำกว่าความเป็นจริง ค่าใช้จ่ายผู้บริโภคบางส่วนได้รับการเบิกจ่ายอย่างผิดกฎหมายในเครือ ส่งผลให้มีการจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาน้อยเกินไป เพื่อดำเนินการตามกฎหมายในการชำระภาษีเรียกเก็บค่าธรรมเนียมล่าช้า และปรับหยวนปิงเหยียนเป็นจำนวนเงินประมาณ 2.9 ล้านหยวน และปรับบริษัทในเครือรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1.3 ล้านหยวน สำนักงานตรวจสอบแห่งที่ 7 ของสำนักงานภาษีเทศบาลฉงชิ่งได้ดำเนินการตามกฎหมายลงโทษปรับหยวนปิงเหยียนและบริษัทในเครือของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจสอบฉงชิ่งกล่าวเสริมว่ากรมสรรพากรจะยังคงกำกับดูแลตรวจสอบภาษีในสาขาบันเทิงต่อไป และตอนนี้เวยป๋อของน้องก็ยังไม่ถูกปิดนะคะ แต่ก็ถูกแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า FC หยวนปิงเหยียนที่รอซีรีส์พานพบอีกครายามบุปผาโปรยปราย ก็ต้องทำใจกันแล้วนะจ๊ะ ก็รู้กันอยู่ว่ากฎหมายจีนนั้นแรงมากนะคะ เสียไปเถอะค่ะภาษี อย่างน้อยก็ยังมีเงินเหลือไว้ใช้นานๆ ดีกว่าเสียอนาคตไม่รู้ว่าเงินจะหมดอนาคตจะมีเมื่อไหร่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ